เลขไหนครับป๋า ครับ ไปผมลงหน่อยครับ ฮัลโหล
กระเป๋า366ครับ
ไปผมลงหน่อยครับ
ครับตู้นู้นนะพี่ เลข366ครับ ตู้นู้นเลยครับ
หมอมีสบู่ขายไหมหมอ
เอ็กไหนครับ กระเป๋าอะไร
หมอครับมีสบู่ขายไหมหมอ
ไอตัววอเขาไอตัววอเขา
167
ยาเขียวผมหมดแล้วนะ
เออโทษทีมึงทำอะไรอ่ะมึงโดนกี่นาทีแล้ว
อุ้มเนี่ย take สองแม่งโคตรทุเรศอะพี่
ขับไปยิงล้อมึงเลยเหรอ
ไม่ take สองตอนออกญาติอะ ผมยังไม่ทันออกรถเลยญาติแม่งขับมาขวางลายผมแล้วอะ
ฮะมาเล่นอย่างนั้นแหละ
ผม
เฮียจัด
981
แล้วไม่ใช่แค่รอบเดียวนะพี่รอบแรกผมรอดได้รอบสองโดน take สอง
พี่
โดนอีก
ครับ
ตายเป็นไรอ่ะเออเหรอ
ไม่เออครับ โดนลุมเซิงอ่ะ
สู้ๆจากใจประชาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวกับผมเลย
เฮ้ยเขาญาติดีกันเขาญาติดีกันพี่บ๊อบถ่ายไว้พี่บ๊อบถ่ายไว้เขาญาติดีกัน
อะไรนะ
สกอร์เรานำอยู่
เท่าไหร่อ่ะสองเหรอ
คนคุยกัน
ไม่ใช่ครับเหตุการณ์
คนเขาคุยกัน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอ้กว่าพี่ไม่เกี่ยวนะพี่
กูถ่ายแล้ว
BC ครับผม BC
กูถ่ายแล้วบอกว่า ASAP กิฟของให้ไอโอเค
ของอะไรไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอย่าปัญญาก่อนไอ้บ๊อบ
อะไรครับพี่อะไรกันนะพี่โอ้ยพ่อคนฉลาดพ่อคนฉลาดครับพี่
อะไร
พ่อคนฉลาดครับพี่
มึงสู้มึงสู้อะไรกู
อะไรอะไร3 นาทีเกมเหรอ3 นาทีเกมเหรอ
3 นาทีเพื่อนจะเอ๋ยอะไรควาย
ใช่หรอใช่หรอ
ไม่มีรถกบทำอะไร
ใช่หรอไม่มีรถกบทำอะไรได้หรอไม่มีอาแปะก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเลยควาย
ได้นะไอ้สัตว์รถอะเอาเปล่าไอ้เหี้ยเก่ง
อะไร
ควาย
ขับเก่งมากมั้งไอ้ควายสภาพ
แล้วมึงขับเก่งมากมาไอ้กลัวขับเก่ง
กูไม่เคยเกม3 นาทีอะเหี้ย
แต่มึงไม่ได้เก่งนะไอ้บ๊อบไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นอะไรอะไรไม่เก่งอะไรอะไร
เป็นเหี้ยอะไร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 
ป่ะ3 นาทีเกมอย่างเงี้ยเหรอ3 นาทีอะ3 นาทีเกมเหรอเอ้ย
เหี้ย โวยวายเหี้ยอะไร
ขับอย่างโง่เลย
แล้วมึงเหมือนขับเก่งไง
ก็เก่งกว่ามึงแหละก็เก่งกว่ามึงแหละ
ไม่เอากูไหมเอากูไหม
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
จะทำเหี้ยอะไร
มาเลียกูไหมมาเลียกูไหม
เลียเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยจะฟอร์มเฟี้ยวฟอร์มเฟี้ยวเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเก่งมากมั้งไอ้สัตว์
ก็เก่งกว่ามึงอะก็เก่งกว่ามึงอะ
ยังหนีอยู่เลยควาย
อะไรหนีเลยอะอู้ก็อย่างน้อยก็ผมก็เล่นนานกว่าคุณแหละครับ
อะไรมึงตามคุณเหี้ยอะไรมึง
กี่วันจบอ่ะกี่วันจบอ่ะบอกกันดิกี่วันจบล่ะครับ
อยู่ทุกวัน
โอ้ยอยู่ทุกวันกี่วันจบหรอ
กี่วันจบเหี้ยอะไรมึง
กี่วันจบ3-4 วันป่ะ3-4 วันแล้วงอมป่ะ
3-4 วันเหี้ยอะไรมึงงอมเหี้ยอะไรมึงกูอยู่เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไหวป่ะไอ้สัตว์ตัวเองไม่
ขายหน้าไหมครับหน้าปั๊บเขาอย่างดีไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไปเข้าครับพี่ผมเข้าแล้วครับพี่ผมเล่นเป็นเดือนครับพี่
มีเหี้ยอะไรไหวกูป่ะไอ้เหี้ยบ๊อบ
เหี้ยเล่น3-4 วันยังมาบัฟเขาไอ้เหี้ย
ร้องร้องเหี้ยอะไรร้องเหี้ยอะไรอะไรหาพวกเหรอหาพวกเหรอไอ้ควาย
อะไรหาพวกอะไรครับหาพวกอะไรกูไม่ได้เขาพูด หาพวกอะไรกูหาพวกอะไร
อะไรจะหาพวกวายวายเหี้ยปัญญาอ่อนนี่โง่ไอ้ติ๊งตองไอ้สาระไอ้เหี้ย
กูปะล่ะมึงกับกูปะล่ะมึงขับรถเก่งมากไหมมึงกับกูปะมึงกับกูปะเอาปะ
ไม่ต้องเสือกไอ้กู้ไอ้เหี้ยกูด่าไอ้บ๊อบ
มึงไม่ไหวกูไงมึง
ไม่แล้วมึงปากหลามกูปะล่ะไอ้กู้เอาปะ
มึงไม่ไหวกูแม้แต่สักอย่าง
เอาไอ้เหี้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะปากหลามกูปะได้นะได้นะได้นะ
ไม่อย่าไปยุ่งคนเก่งอย่าไปยุ่งคนเก่งกว่าพี่ขออย่าไปยุ่งคนเก่ง
ไม่เอาพูดดีกว่า
อย่าไปยุ่งคนเก่งอย่าไปคุยกับคนเก่งคนมันเก่ง
เหี้ยตอนนี้หวั่นกูเฉย
กำลังหัวอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เขาเก่ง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 ที่สุดอ่ะเขาเก่งอ่ะ
กูไม่ได้
เขาเก่งจัดเลยดูดิ
เหี้ย บอกขับรถเก่งนักหนาเก่งกว่าพี่กูมึงเอากับกูปะ
ก็กูเก่งกว่าพี่มึงอ่ะแต่กูไม่ได้เก่งกว่ามึงนี่ไอ้ควาย
โอเคมันยอมรับแล้วแหละ
ไอ้เหี้ย
มันเก่งเขาพี่เขาเก่งพี่เขาเก่ง
หลามมึงก็ไม่ไหวกูอยู่ดีอ่ะไอ้สัตว์
มึงมั่นใจมาจากไหนวะมึงมั่น
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
มั่นใจที่อะไร
เอาแล้วเอาไหมกูถามกูมั่นใจแล้วมึงเอาไหม
ถามว่าทำไมกูต้องลดตัวไปเล่นกับมึงถามแค่นั้นพอเอาไปไหนแล้ววะ พี่มิ้นสวัสดีครับพี่ อ้าว นิ่งกันหมดเลย
ผ่อนเสียนิด
ฮัลโหลเบน
หูชาครับ
หูชาครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาหูดับครับ
ตอนนี้อื้อไปหมดตอนนี้อื้อไปหมดแล้วครับ
มันอยู่เวที
ตอนนี้วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับ
วิ่ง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 
แรปด่ากันอ่ะ
พี่มาเขาดูถูกพี่นะบอกพี่ขับรถเก่งพี่เก่งกว่าผมนะจริงอ่ะไอ้ตรงตรงๆว่าพี่เก่งกว่าผมนะเว้ย
อันนี้จะมีต่ออีกแมตช์หนึ่งไหมครับจะได้มีรอตรงนี้นะครับ
ไม่น่ามีแล้วพี่ไม่ไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่วันนี้พี่เป็นประชาชน1 2 3 4
อ๋อเป็นชาวบ้านหนึ่งเหรอพี่ชาวบ้านหนึ่ง
ใช่ครับประชาชนหนึ่งครับผมติดตามสถานการณ์วันนี้ชีวิตมันมาก
มันสุดก็ตรงนี้แหละพี่วันนี้
ใช่ใช่
เมื่อกี้เรามีหลักฐานแล้วใช่ไหมกู
มีแล้วพี่ถ่ายแล้วที่ทวิตอ่ะ
ใช่
อ้าว
หาอะไรอ่ะ
อะไรนะคลิปของให้ LK
ใครกิฟอ่ะ
พี่อ่ะ
โอ้ไม่มีอ่ะ
ใครกิฟกิฟอะไรให้มึงละเมออะไรอ่ะ
ไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
เออละเมอนะ
อ่ะไม่ละเมอ
โดนด่าจนบ้องแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เห็นอยู่คาตาใช่ไหมกู หลักฐานทนโทษ
เห็นก็ได้
เออเขาจะมึงเลยเขาจะมึงเลยเขาจะมึงเลย
แค่มีรูปภาพประกอบพร้อมกับคำพูดแค่นั้นแหละ
เออจะมึงเลยจะมึงเลยครับแล้วจะมึงครับน้อง
ขอตั้งหน่อยของั้นขอตั้งหน่อยครับปิดปาก
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับพูดไม่เข้าหูครับไม่ให้ครับ
โอเคได้พี่ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ได้แล้วครับได้แล้วผม
ได้พี่ได้
บอกแล้วผมเป็นประชาชน1 2 3 4
ได้ได้พี่ได้เอ้ย
เขาเดือดว่ะพี่เดือดว่ะเดือดว่ะ ชมชมชม
นี่มันแจ็คเวอร์ชันแก่ว่ะ
ป๋า
โคตรเหมือนเลยดูดิมึงดูดิเหมือนปะ
ดูหนวดก่อน
มีหนวดด้วย
เออแต่ที่พี่มาพูดมาก็มีเหตุผลนะจริงๆคนเหมือน
ปะล่ะมึงเหมือนปะล่ะ
พี่แจ็ค
อุ้ยตกใจรถไอ้สัตว์ เวลาคุกครับเวลาคุก